สวัสดีครับ ว่าไงลูกอือ อือมองแม่ตากลมบล็อกเลย อือ มองแม่ตากลมบล็อกเลยเหรอลูก อือ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมหล่ออย่างนี้ลูก เอ๊ะ งำงำงำ งำงำอ่ะอย่าชนแม่อย่าชนแม่ อย่าชนแม่โอ้ย งำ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 มาลูกปากเล็กจมูกหน่อย <laughs> เอาเอางำหางเลยเห็นไหมงำหางเลยเห็นไหม งำหางเลยเห็นไหม อืม <laughs> จมูกไม่หน่อยแล้วจมูกโต จมูกโด่งจมูกใหญ่อะลูก หล่อมากเลยวิเศษครับลูก เสร็จครับมาแล้วมาแล้วจอมป่วนของเรามาแล้ว มาแล้วมาแล้วปีนเข้ามานะคะ ปีนเข้าประตูมานั่นน่ะ ตามร่องประตูรูประตูนี่แม่อุดหมดเลยนะคะที่ข้างนอกอะ ไวมาก อย่าไปยุ่งกับเขานะ อย่าไปยุ่งกับป้าเทาๆนะ โอ้ยเดินห่างๆเขาหน่อยลูกเดินห่างๆเขาหน่อยเออเออเดินห่างๆเขา ไหนลุกขึ้นยืนให้พ่อพ่อแม่ดูหน่อยสิลุกขึ้นยืนให้หน่อยเร็วๆเร็วๆ ลุกขึ้นยืนให้ดูหน่อยเร็วๆบางครั้งยืนได้นะคะว่าบางครั้งยืนได้แต่ถ่ายคลิปไม่ทันนะคะ บางครั้งลุกขึ้นยืนได้นะ ไหนลุกขึ้นยืนหน่อยลูกลุกขึ้นยืนโชว์หน่อยเร็ว เร็ว เร็ว ทำซ่า หาน้องอ่ะลูก ทำซ่าครับ ตอนนี้ใหม่ใหม่ ใหม่ใหม่ครับ จานี้จานี้ ใหม่ใหม่เอ้ย ข้าวสุก แม่นั่งนี่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าแม่นั่งนี่โอ้ยเต็มเลยนะเนี่ยดูข้าวเจ้าดูข้าวเจ้าดูเอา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 ถีบมันลงจากแม่โอ้ย ดู เนี่ยตอนเนี้ยสามดอสามดวงเนี่ย แสบซนซนมากซนมากดูดูเอาเข้าไปเอากันเข้าไป ไอ้ดวงเดือนน้อยตัวเล็กกว่าเพื่อน ดวงดีดวงเด่นตัวใหญ่มาก เออ ไม่เคยได้นั่ง ไม่เคยได้นั่งสบาย ไม่เคยได้ แม้แต่เข้าห้องน้ำ ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นส่วนตัวนะคะไม่เคยได้ <laughs> ไม่เคยได้แบบอยู่แบบส่วนตัวและอยู่แบบว่า เอ่อนั่ง เฉยๆนั่งอะไรแบบเหมือนคนอื่นไม่มี <laughs> ลูกจะลุมล้อมตลอดเวลา แล้วก็จะมา เล่นถ้านอนถ้าแม่แกงนอน นอนคว่ำหน้า ดูโทรศัพท์หรือโทรศัพท์ก็จะมานั่งหลังขี่หลัง โอ้ยแบบ คือจะหาส่วนเวลาส่วนตัวไม่ไม่ไม่มีไม่ได้ไม่ได้เลย แม้แต่เข้าห้องน้ำอ่ะ <laughs> ยังต้องแบบ ไปนั่งตัก <laughs> เอ้ย ลูก อ่ะเออเออใช่ไหมใช่ไหมซัมซ่าเออซัมซ่าบอกใช่ ซัมซ่าบอกใช่ ใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหม หืม จะไปไหนต่อไปไหนต่อดี นะ จะไปไหนต่อดีครับ ซัมซ่าครับ ซัมซ่าครับ เข้าใหม่ <laughs> เข้าใหม่ ตอนที่อยู่ในห้องข้างล่างทางทางโน้นนะเข้าใหม่เขาไม่เขาไม่กลัวซัมซ่านะเขาไปนอนด้วยกันได้ นี่ในขู่ขู่ส้มซ่าอยู่ ตอนนี้เขากลัวส้มซ่า ส้มซ่าอาจจะแบบว่าเดินละลาน <laughs> เดินละลานไปทั่วเหมือนกับว่าขาเขากลางอ่ะเขาก็พานไปทั่วอย่างเงี้ย <laughs> อืมตอนนี้ตอนนี้ไม่ขู่ครับลูก ไม่ขู่ครับ เนี่ยสิเนี่ยหางเนี่ยไม่มีขนก็สะอาดสะอ้านเห็นไหมก้นก็ ขนก็ไม่ค่อยมีไม่ยังก็ตัดออกให้ ล้างไข่ <laughs> ล้างก้นให้อยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าก้นเขาจะดำนะคะ ไปเรียกเขาเรียกเขา เรียกเขาทำไมลูก เรียกเขาทำไม ซัมซ่าครับ พิเศษครับพิเศษพลิกมาทางนี้หน่อยไหมลูกอ่ะพลิกพลิกตัวทางนี้มาพลิกตัวทางนี้มา อ่ะพลิกตัวมาแล้วพลิกตัวมา อ่ะเร็ว พลิกตัวมา อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะพลิกตัวมาลูก หนึ่งสองสามเร็ว เดี๋ยว พลิกตัวมาครับ พลิกตัวมาครับเออเก่งมากนิดเดียวเอง นี่นะแตะไว้เฉยๆนะยกขาพร้อมจะพลิกอยู่นะคะนี่เห็นไหมเห็นไหม อีบเนี่ยทับหลานน้อยเลยทับดวงเดือนเลยลูก เก่งมากครับลูกเก่งมากๆครับพลิกง่ายมากเลยนะคะ พลิกง่ายมากเลย เขาพร้อมจะยกขา ยกขาพลิกอยู่แล้วนะคะ เก่งมากเก่งมากๆเลยลูก เก่งมากๆเลย ใบบุญดีขึ้นนะคะส่วนใบบุญดีขึ้นนะคะ ใบบุญ วันพรุ่งนี้อาจจะได้กลับ กลับบ้านได้นะคะใบบุญนะคะ อาจจะได้กลับบ้านได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เกียง รับใบบุญกลับนะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวตรวจเช็คเลือดอีกทีก่อนนะคะ ไม่ถ้าใบบุญมาแม่เกียงก็คงต้อง อ่างานเพิ่มขึ้นก็คือมาต้องมาป้อนนมเด็กน้อยนะคะเพราะว่าเด็กน้อยเนี่ย แม่เกียงยังไม่อยากให้กินนมแม่เขาเพราะว่าแม่เขาก็เหมือนกับว่า เลือด จางนะคะถ้าเกิดว่ากินนมก็เหมือนกับว่านมก็เป็นเลือดเนาะ นะคะไม่อยากให้ให้ไปกระตุ้นแม่เขานะคะ ก็ทางโรงพยาบาลก็ก็ป้อนนมให้อยู่นะคะช่วงนี้ป้อนนมให้น้องนะคะ เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 